ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องการพิมพ์ array นะครับ ตัวอย่างเช่นเรามี array อันนี้ครับ int a เท่ากับ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ ต้องการจะพิมพ์ array ตัวนี้นะครับ เราก็วน loop ไปนะครับ for นะครับ int n นะครับ ที่อยู่ใน a นะครับ ก็เวลาอ่านก็อาจจะบอกว่า for each นะครับ n ใน a นะครับ for each นะฮะ for each n in a อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็หรือว่าสำหรับนะครับสำหรับตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยนะครับใน a ก็ได้นะครับ เวลาเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็อ่านลองอ่านเป็นไทยดูนะครับ อ่านจาก Java เป็นไทยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็สั่งพิมพ์นะครับ ก็เราก็ใช้คำสั่ง system dot out dot println นะครับ พิมพ์ n มาดูนะครับ ผลที่ออกมาก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ สาม สอง หนึ่งนะโทษนะครับ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับตามนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ for loop นะในการพิมพ์ array นะครับ คราวนี้ในการพิมพ์ array เนี่ยใช้บ่อยนะครับ มีก็ทำกันเป็นประจำนะครับ Java ก็เลยมีคลาสนะครับก็มีคนเขียนคลาสให้เป็นคลาสตัวมาตรฐานด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องไปโหลดเพิ่มนะครับ ก็เป็นคลาสที่ชื่อว่า arrays นะครับ คลาสที่ชื่อว่า arrays นะครับ พิมพ์ array ก็ใช้คลาสที่ชื่อว่า arrays นะครับ แล้วก็เรียก method นี้ครับ method method ชื่อว่า to string นะครับ แล้วก็ส่ง a เข้าไปครับ เท่านี้ครับ มันก็จะแปลงนะครับ คือ to string เนี่ยเหมือนกับเป็นการแปลงค่านี้นะครับ ในพารามิเตอร์ตรงนี้ให้กลายเป็น string นะครับ มันก็จะแปลงข้อมูล array ตรงนี้ให้กลายเป็น string ให้นะครับ พร้อมที่จะใช้พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิมพ์แล้วก็สั่งอันนี้ครับ สั่งว่า system dot out นะครับ println นะครับ แล้วก็เรียกคำสั่งนี้นะฮะ array to to string นะครับ แต่ว่าถ้าเรียกตรงนี้เนี่ยธรรมดาเนี่ยครับ ปกติเรามันจะยังเรียกไม่ได้นะครับ มันจะ error ถ้าอย่างเงี้ยมันจะ error นะครับ วิธีแก้ error มี สอง วิธีนะครับ วิธีแรก ให้ใส่คำนี้เข้าไปครับ ใส่เป็นชื่อแพ็กเกจเข้าไปนะฮะ java util นะฮะ utility นะฮะเป็นคลาสที่เอามาใช้มีเหมือนกับมีคำสั่งในการช่วยกันทำงานนะครับ ให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็น utility นะครับ ต้องระบุเป็นชื่อแพ็กเกจนะครับ อันนี้เป็นชื่อแพ็กเกจ ก็ถ้าใครสนใจว่าแพ็กเกจคืออะไรนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ไปดูใน playlist ได้นะครับ playlist ของเรื่องแพ็กเกจนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะดูเนี่ยผมคิดว่าดูเรื่องคลาสก่อนก็ดีนะครับ อ่านเรื่องคลาสก่อนแล้วค่อยไปดูเรื่องแพ็กเกจนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้นะครับ แก้ error วิธีแรกนะครับ คือเติมคำนี้เข้าไปนะครับ หรือถ้าเราจะไม่เติมนะครับ เราก็ไปเขียนนะครับ เขียนข้างบนบนเลยนะครับ ของโค้ดนะครับ เขียนว่า import นะฮะเขียนก่อนการประกาศคลาสนะครับ import แล้วก็ Java ดูเหมือนที่จะไม่พอนะครับ java util นะครับ แล้วก็ dot star นะครับ ก็คืออันนี้เขียนต่อกันหนึ่งบรรทัดรวดๆเลยนะครับ ก็คือเป็น import java util star แล้วก็ semicolon นะครับ แล้วก็ถึงจะค่อยเขียน class นะที่เรานะครับเนี่ยประกาศ class ตรงนี้นะครับ public class อะไรก็ว่าไปนะครับ คือการ import เนี่ยนะครับ ต้องเขียนก่อนการประกาศ class นะครับนั่นก็บอกว่าเนี่ยต้องการจะดึงนะฮะดึง import คือนำเข้ามานะฮะนำเข้า คลาสต่างๆ ทุกอันนะครับ ทุกอันทุกคลาสเลยนะครับ นี่คือ star นะครับ ทุกคลาสในแพ็กเกจนะครับ ที่ชื่อว่า java util นะครับ ดึงเข้ามาใช้นะครับ ซึ่ง class array เนี่ยก็อยู่ในแพ็กเกจนี้ด้วย ก็เลยถูกดึงเข้ามาตามมาด้วยนะครับ ก็มี สอง ทางเลือกนะครับ อะไรก็คือระบุเป็นชื่อเต็มเลยครับ เป็นเป็นชื่อแพ็กเกจนะครับ ตามด้วยชื่อ class นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ method นะครับ แล้วก็ใส่เป็นพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องไม่ต้องระบุชื่อแพ็กเกจตรงนี้นะครับ แต่ให้ import เข้าไปเองนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ถ้าเราอ้างถึง จริงๆไม่ใช่ไม่เชิงแล้วแต่เราชอบนะจริงที่ที่ควรจะเป็นก็คือว่าถ้าเราอ้างถึงตรงนี้แค่หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเรียก method toString แบบของเนี้ยของ array บ่อยๆนะครับ เราก็ควรจะ import เข้ามานะครับ แต่ก็จริงๆในแง่หนึ่งก็ก็แล้วแต่เราจริงๆนะครับ คือแล้วแต่ความชอบของเราดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมก็บอกว่าถ้าเกิดเราใช้หลายครั้งนะครับ ก็ import มาเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเขียนตรงนี้ยาวๆนะเขียนแค่นี้ตรงนี้ก็พอแล้วถ้า import มานะครับ